ประวัติของบาร์บีคิวกูไป research มาไอสัตว์ประวัติบาร์บีคิวคือมันเป็นเรื่องของพี่น้องคนป่าสามคนที่หิวโหยมีบาร์บีบาโบและบาบูตามล่าหมูตัวหนึ่งมานานแล้วจนในวันหนึ่งประสบโอกาสเหมาะเจอหมูตัวนั้นมันก็ต้องการจะแบบฆ่าหมูตัวนั้นให้ตาย วีไบบักเบี้ย
วีวอบีวอบี
เดดูดาดูดาดูดา
บักเบิร์ดบัวกันนะ วีใบบักตุ้งใจใบอ่ะ เฮ้ย
เฮ้
บักไม่บุยไปไป
ไปไป
ไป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 
ไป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 
ผู้ใหญ่ยา ผู้ใหญ่ยาผู้ใหญ่ยาผู้ใหญ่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  ผู้ใหญ่ 我被干巴乌了，ใจไม่จำไม่ได้อะ我这我ใจกูอยาก我ตายทั้งบ้าน 不是啊
ดู เดดูดาดูดา
我ใจไม่ไม่ วิ่ง กูยิงลงแต่ไปนะ บักบัก
ว้า
เดดูดาเด
ไปไปไปจึงไปไปไม่บนทัน
ว้า
เด
ไป
ดูดา
ไปไปไป
เด โอ้เดโดโดเดโดเดโดดา
ว้า我
เด
我我我我 ไปอ่ะ
ไม่จะมาไม่จะ
ดูดูดู เดดู
บาร์บีอ่ะคนน้องอ่ะแม่เป็นคนฆ่าหมูแล้วมาย่างที่มาของคำว่าบาร์บีคิว
อ๋อบาร์บีฆ่า
บาร์บีฆ่าบาร์บีอาจจะได้ฟังแล้วกันประวัติที่มาของไข่มุกมันเป็นเรื่องของคนคิดค้นเนี่ยเป็นตลกชื่อคณะหลงถงซิ่วเป็นตลกที่แบบเกิดมาในยุคหลังอ่ะที่แบบตลกทุกคนเขายึดมุกล็อกไปหมดแล้ว
อ่า
แล้วหงหลงท่งเนี่ยไม่มีมุกเล่นก็เลยมาเรียนรู้ที่ไทยก็ได้ตับนี่ไปสระบุรีสริงบุรี
อ่า
คนไต้หวันไม่ฮิตอีกเขาก็มานึกว่าเออแม่งมุกเที่ยวมาจากที่ไทยแม่งไม่ได้อะไรเลยว่ะตอนนั่งประชุมก็เลยบอกว่าเอ้ยไหนๆเราเรียนภาษาไทยมาแล้วคุยกันเป็นภาษาไทยดีกว่ามันตลกดี
อ๋อ
ก็เลยเปิดประโยคแรกขึ้นมาเลยไข่มีมุกมั้งลุงที่นั่งอยู่ข้างได้ยินแบบพูดเพี้ยนฮ่า
เฮ้ย
ไข่มุกมั้ง
มันคือถาม
พอเริ่มพูดเร็วอะไข่มุกมั้งไข่ไข่มุกไข่มุกไข่มุก แล้วหงหลงท่งเนี่ยก็คณะแตกแยกย้ายกันไป
อ๋อ
ท่งเนี่ยก็เลยออกมาเอาวิชาบัวลอยติดมาวันนั้นต้มบัวลอยอยู่นึกถึงที่ประเทศไทยไปไปมาบัวลอยไหมจนเป็นสีดำท่งที่กินชาอยู่
เอาดับ
รีบดับรีบดับ
รีบดับโอ้หวังนี่ขัดทุงเลย
ไอ้หงตีหมดแล้วกินไม่ได้แล้ว
เสียเวลากินไม่ได้ก็เลยกลับไปนอนจำลุงตะแปะที่คอยขำมุกได้ไหมหิวเห็นอะไรในหม้อตักกินอร่อยไปชวนคนทั้งหมู่บ้านมาแดกออเต็มหมู่บ้านเลยท่งตื่นมาตกใจกินอะไรกันอะกินบัวลอยที่ไหม้กับราชาท่งก็เลยลองชิม อร่อยเปิดขายได้แต่จะคิดชื่อร้านว่าเป็นชื่อของใครเห็นลุงที่หัวเราะคำว่าไข่มุกอยู่ก็เลยเรียกของที่นี่ว่าไข่มุก
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของชาไข่มุกประวัติหมูหันเป็นไงคุณชินเล่าไปเพราะที่มาของหมูหันการกำเนิดหมูหันนะทำไมคนอ่ะหมูเรารู้ว่าเกิดขึ้นไงแต่ที่มาของมันอ่ะ
หมูหันน่ะประวัติมันน่ะ
เออ เล่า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 
ประวัติมันไม่มีอะไรมากก็แค่คนไปเจอหมูเวลามันวิ่งไปมันวิ่งตรงๆใช่ป่ะวิธีการดักหมูของคนยุคเก่าเขาใช้ไม้ไปแหละ
เป็นยังไง อืม ไม้ไปแหละ
เงาเงามากเงาประมาณหนึ่งเมตร
นี่ มึงคนที่ไหนเนี่ยเงา
เงาเงา วิธีการดักของมันก็คือล่อให้หมูตกใจก่อนพอหมูตกใจหมูวิ่งตรงๆเลยจากนั้นไม้ไปแหลมอ่ะมันจะมีหน้าที่แบบดักไว้ให้แบบเข้าปากหมูดีมีหมูตัวหนึ่งชื่อหมูฮาลงเป็น
ยัง
อืม
หมูชาวจีนหน้ามันจะยู่ๆหน่อย
อ่าเรา
หมูไทยร้องงี้
อันนี้หมูไทย
แต่หมูชาวจีน
เวลามันมันตกใจมันจะวิ่งเร็วไปทางตรงคนไทยอ่ะเป็นคนที่ฉลาดวิธีการดักเขาก็คือเอาไม้มารอเล็ง
เออ รอเลย
จังหวะนั้นหมูฮาลงวิ่งมา ในดักปุ๊บเสียบปุ๊บตุ้มปากถึงตูด
เออ
จังหวะนั้นเองมีกองไฟอยู่
เออ
เฮ้ย
ตั้งง่ามเป็นแบบ X
เออ
อ่า
จับหมุนหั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 นก็เกิดเป็นหมูหันถึงปัจจุบันนี้
ไอ้ที่ support ไอ้ที่ support ตอนแรกไปไหนไอ้เย็กเคเย็กเคเย็กเคไปไหน
ไอ้กูก็นึกว่าจะไปทางโง่แบบเอ้ยมึงมีไหมประวัติ
เมย์เดี๋ยวขึ้นไปดูเลยหนังของสามพี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
นักล่าหมู
โอ้โห
ปึ๊บ
หวีไบบักเบี้ย
เด้ดูนะดูนะ โอ้เป็นไงช่วยชีวิตหมู่บ้านได้
นั่นนี่ อุ้ยเหม็นเปรี้ยวว่ะไอ้สัตว์มึงแดกอะไรมาเนี่ย
มีเป่าแต่ด้วย ลอดช่องวัดเจดรู้ประวัติกันไหม
หุ้ย
เหี้ยเอาแล้วว่ะ
มีประวัติเหรอ
ชินมีประวัติลอดช่อง
เล่าประวัติความเป็นมาของลอดช่องหน่อยทำไมถึงเกิดเป็นลอดช่อง
ลอดช่องคนจะคิดว่ามันเกิดที่ประเทศไทยจริงๆแล้วเกิดที่บราซิล
เรีย เฮ้ย
มันจะมีร้าน street food ของบราซิลตั้งอยู่ข้างสนามฟุตบอลตอนนั้นนักฟุตบอลโรนัลดินโญ่รู้จักปะตอนนั้นยังไม่ดังเขามี skill การล็อกหลบ
เฮ้ย
จังหวะนั้นเองร้าน street food คนเยอะมากคนก็สั่งเฮ้ยแม่ค้าแบบโอ้โหปวดหัวสั่งอะไรมามาก็ลองอันนึงไอติมวานิลาอันนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนึงจังหวะนั้นเองแม่ค้าเหม่อไปดูโรนัลดินโญ่กำลังล็อกหลบเขาใช้
เอาเลย เออ เออ คุณ
skill ปุ๊บปุ๊บเตะไปลอดช่องแม่เข้าลอดช่องตะลึงลอดช่อง เนี่ยมีแค่นี้แหละ
ตะลึงลอดช่อง จากนั้นไอติมวานิลาก็กลายเป็นลอดช่อง
เป็นลอดช่อง
ประวัติลอดช่องเอาจริงผมไม่รู้นะว่ามันมาเป็นยังไงแต่ผมรู้ประวัติลอดช่องวัดเจด
เอา
ลอดช่องเนี่ยคือระบาดมาที่ไทยแล้ว
เอาตอนนี้อยู่ในไทยแล้ว
พักหนึ่งแต่ที่อื่นเขาใช้น้ำตาลทำ
อืม
ร้านเนี้ยก็เลยคิดว่าเออเอาอะไรมาแทนน้ำตาลดีวะ
ที่ทำให้น้ำทั้งหวานและหอม
ใช่เขาก็เลยไปเดินหาในสวนเขาอะปลูกส้มปลูกกล้วยปลูกต้นตาลปลูกต้นมะขาม
อืม เออ เออ เออ
ต้นกล้วยต้นส้มมดไม่ขึ้นเลยไปขึ้นที่ต้นตาล
เฮ้ย
นั่นไง
มันก็เลยคิดแค่ว่าเอ้ยเหี้ย
ไม่เอาต้นนี้มดเยอะเดี๋ยวคัน
ใช่
ใช่ก็เลยไปเอาต้นส้มเนี่ยบีบคั้นมาเป็นลอดช่องต้มยำพ่อ
แกะยาก เปรี้ยวจี๊ด
มันขึ้นต้นตาลก็เลยเป็นที่มาของคำสุภาษิตว่ามดตะนอยต่อยต้นตาลต่อยต้นตาลแล้วมันตบดังโป๊ะดังโป๊ะแล้วมันตบต้นตาลแล้วมันตบต้นตาลแล้วมันต่อยดังโป๊ะก็เลยคิดว่าต้นเนี้ยท่าทางจะหวานก็เลยลองเอามาทำเป็นน้ำตาลแล้วเคี่ยวเป็นน้ำกะทิรสช่องมาทีนี้อร่อยขายดีแต่ว่าเขายังไม่มีชื่อร้านตอนแรกเป็นร้านเล็กๆคนขายดี
เออเออเออ
จะต้องตั้งชื่อร้านให้มันมี signature ก็เลยเดินกลับบ้านและระหว่างเดินกลับบ้านก็ต้นส้มที่ปลูกไว้อะ
เอกลักษณ์
เออ
มันแก่กำลังคิดไม่ทันดูทางเดินชนต้นไม้ปุ๊บ
ปัง
ส้มหล่นลงหัวป๊อกโอ้ยร้องโอ้ยโอ้ยเขามีลูกชายคนหนึ่งพูดไม่ชัดลูกก็ตะโกนไว้เจ็บ
บ้อง อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาว่าลอดช่องไว้เจ็บ
ไอเจ
ที่มาเป็นไงไอติมแท่งหรือไอติมหลอดอ่ะ
มันจะมีแก๊งเพื่อนอยู่สามคนเจี๊ยบแท่งตุ๋ยวันนั้นแม่งร้อนแท่งไปซื้อไอติม
อ่ะ อืม
ไอ้ตรงไอติมที่เขาขายกันอ่ะก็เป็นตรงเหมือนไอติมหลอดเจี๊ยบไปตุ๋ยไม่แท่งไอติมแท่งไงไอติมแท่งแล้วพ่อค้าแบบเออไอติมแท่ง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 
ไอติมแท่ง
ไอติมแท่ง
โทษนะเอามาทำไมไอ้เติ้ลมึงกลับมาดิ
ไอเจี๊ยบ
เพื่อนไม่สบายเพื่อนไม่สบาย
เออไม่สบายไม่สบาย
คิดถึงไอ้เติ้ลได้ชินว่ะ
เฮ้ยแต่ผมนี้ผมเคยฟังมาจริงคนละเรื่องกับอันนี้เลยนะ
จริงปะ
ของผมนี่ปู่ของปู่ทวดของผมเคยทำงานอยู่ที่阿拉斯ก้าเมื่อก่อนเนี่ยคนรัสกานะจะดำรงชีพด้วยการหาปลาวันหนึ่งเขาก็บอกคนในหมู่บ้านเนี่ยขออาสาสักสามคน
อ่ะ
กูวะ
มีกบมอสแท่งหลักเรื่องกันไปเลยเจอเม่นยักษ์
เป็นยักษ์
เจอเม่นยักษ์แล้วเม่นก็เห็นชิบหายแล้วเม่นวิ่งเข้าใส่เว้ยไอ้กบกับไอ้มอสจะหนีแทงบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้เราก็ต้องสู้ป่ะวะ
สวยแล้ว โอ้ยเลย
กบแทงมอสได้ทีขวาชาวหมวกลุยกับเม่นยักษ์
ลุยกับแม่นยักษ์เชือกเชือก
ชกแจกชกแจกสี่วันเต็มๆนี่บนหน้าผานะไอ้กบไอ้แทงมอสเขารวมกันฉมวกแล้วแทงไปกลางอกเม่นนะจ๊อกเลือดพุ่ง
โชคแจก กรุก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 วีบ สวีบ
เม่นตกจากเขาป้อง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 ตูมไอ้สามคนแล้วก็กิ้งปุ๊บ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 พุ่งเม่นตายแล้วสามคนแบบเหนื่อยอะแล้วกินอะไรอะ
บ้องปักกิ้งกรุก น้ำ ตั้งตั้งตั้งตามมาเอาต่อ เหนื่อย เออเนื้อเม่นเหรอ
เม่นได้เลือดออกเต็มน้ำแข็งเลยนะ
เออ แดงแบบ
ดึงเม่นออกมา
เป็นซัก
ไอ้จังหวะที่เม่นตกมาใช่ไหมหนามที่แทง
เออ หิมะเข้าไปอ่ะซึบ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 เออ
เป็นรูรู แล้วเลือดนี่ไหลลงเต็มรูเลยไอ้สามคนนี้เขาเห็นเฮ้ยอะไรวะหยิบขึ้นมาเป็นหนามงี้เลยเลือดเม่นแช่เย็น
เอา
ไอติมเม่นเลย
อ้าวแล้วไอติมแท่งกูอ่ะ
ไอ้แท่งเขาก็บอกนี่ไงทำรูน้ำแข็งแล้วก็หยอดของที่จะกินแล้วก็ฉมวกใส่พอเย็นๆก็ฟักขึ้นมานี่เลือดเม่น
ไอ้แท่งเป็นคนหยิบ น้ำหวานเข้าไป ซึบ โอ้ย
เลือดเม่นกูไม่สนกูจะเอาเลือดมึงเนี่ย
เป็นเรื่องเล่า
ประวัติราเมงแต่ก่อนอ่ะคือยุคสงคราม
เออ เออ
ที่ญี่ปุ่นวัตถุดิบการทำอาหารอ่ะมันขาดแคลนเพราะมันมีสงคราม
อืม อืม
คนเขาต้องเขาต้องทำอาหารที่มันสามารถ เก็บตุนไว้ได้
นานๆ
เพื่อ นานๆแล้วทีเนี้ยน้ำซุปทำไมเขาถึงเคี่ยวนานเพราะว่าการที่แบบเราจะทำน้ำซุปทีนึงแล้วเททิ้งเลยมันก็แบบมันไม่ได้
อืม
แล้วยุคสงครามมันไม่ได้มีวัตถุดิบในการทำอาหารที่เพียงพอ
อืมหายาก
เรื่องการดองวันนี้เราทำอาหารดอง
เออทำไมถึงแบบเกิดคำว่าดองอาหารขึ้นมาได้ไง
อะ ทำไมถึงเรียกว่าอาหารดองใช่ไหมเรื่องมันเกิดขึ้นตอนยุคเก่าอ่ะยุคมันเกิดขึ้นในตลาดมันเป็นเรื่องระหว่างพ่อค้าขายปลากับพ่อค้าขายอ้อยสองพ่อค้าที่ขายปลาขายอ้อยเนี่ยเขาแบบเหมือนแย่งลูกค้ากันอยู่นานอ่ะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาจนทำให้บรรยากาศของตลาดเนี่ยซบเซาคนเนี่ยมาเที่ยวน้อยละ
เออ เออ โอ้โหเพราะมันทะเลาะกันอะ
มันทะเลาะกันแล้วเริ่มคิดได้เริ่มคุยกันเอง
อุ้ย
เริ่มแบบไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินอ่ะพ่อค้าร้านปลาก็เลยแบ่งปลาให้พ่อค้าร้านอ้อยพ่อค้าร้านอ้อยก็เลยแบ่งอ้อยให้พ่อค้าร้านปลา
อ๋อ แบ่งอ้อยให้ อ่า
จนเขาเกิดความรักระหว่างลูกสาวและลูกชายของทั้งสองหลัง
เกิดการ
ทั้งสองคนมีลูกทั้งสอง
มีลูก
ไอ้เหี้ยมึงเล่าข้ามไปไกลเลย
คนมีลูก
ใช่และแต่งงานกันระหว่างนั้นหลังจากเขาแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว
เออ
วันรุ่งขึ้นเฮียอยู่ๆคนก็เยอะขึ้นมามาต่อเขามาขอซื้อบอกเฮ้ย
เฮ้ย
ขอซื้อนั่นหน่อยอ่ะที่อร่อยอร่อยอ่ะเขางงอะไรวะอร่อยอร่อยหยิบปลาให้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หยิบอ้อยให้
อ้อยให้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้จ้อยเด็กเข็นผักที่ตลาดเห็นไอ้จ้อยแม่งกินอะไรไม่รู้แบบลักษณะแบบเป็นข้นๆเหลวๆอ่ะ
เออเออเออ
ไอ้จ้อยมึงไปซื้อจากร้านไหนวะแถวเนี้ยก็มีแค่ร้านกูสองร้าน
คนใต้ด้วยเหรอ
เออก็มาจากร้านโบเฮียนั่นแหละมึงก็มาจากตรงไหนก็นี่ไงตายแพงเขาหยิบขึ้นมาดู
ปึ๊บ
คือแม่งเป็นแบบเหมือนมีคราบเศษหน่อยๆก็คือปลาแบบเหลืออยู่แบบแค่หางแล้วอะ
เออ
กับอ้อยเหลืออยู่ไม่กี่ส่วนแล้วที่เหลือแม่งกลายเป็นน้ำหมักรวมกันอะ
เออ
เหมือนอ้อยแม่งกลายเป็นน้ำตาลและปลาแม่งกลายความเค็มมากลายเป็นน้ำปลามันเลยกลายเป็นซอสอย่างหนึ่งที่อร่อยมากเฮ้ยเราต้องขายแต่เราต้องตั้งชื่อตั้งชื่อว่าอะไรของอันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรอ๋อมันเกิดขึ้นจากตอนที่เราเริ่มแบ่งปันกันตอนที่ครอบครัวเราเริ่มเป็นดองกัน
เออ เกิดขึ้นจาก สามัคคีปองดอง
ปองดอง
ปองดอง
เราขอเรียกนี่ว่าการดองสุดท้ายก็เลยกลายเป็นประวัติที่มาของการดองครับ
เป็นธรรมเนียมของรายการเราเราต้องมาเล่าประวัติกันก่อนความเป็นมาของมันเป็นยังไง
เอาเรื่องจริงๆจากคุณบอลดีกว่าคนนี้เป็นเฉพาะเรื่องเล่าแล้วหาด้วย
ดูตานะครับผมใสไม่เห็นผนังเลยเขาส่งอะไรมาคือมันก็มีเรื่องเล่าอยู่
สักหน่อย
ใช้เมียง
เชียงใหม่ทอดอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาที่อย่าขัดจังหวะดิเขากำลังเล่าอยู่
อะไรเตะท่า
มันก็เป็นคือไต่ตูดหัวไหล่ตูดคือเป็นเรื่องราวของหัวไหล่ตูด
เฮ้ยว่าพอแล้วไม่ต้องเล่าแล้วมันหาตรงนี้พอแล้วเอาจริงๆอะมันมีเรื่องเล่าไหมคุณบอล เอางี้เอาเรื่องจริงเลยเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังพ่อครัวคนหนึ่งที่อยู่ในวังหลวงหัวหน้าพ่อครัวเดินเข้ามาในครัวแล้วบอกว่าเฮ้ยทำนมเปรี้ยวทอดให้ข้ากินหน่อยสิ
เฮ้ย ไม่เอาข้าไม่อยากทำ
และคือ นี่เขาพูดแบบนี้เลยไอหัวหน้าพ่อครัวบอกว่าเอ้ยข้าอยากกินจริง
เฮ้ย แล้วพอไม่ยอมเดินเข้ามา
จะเดินพรญาติโยม ข้าจะลองทำดูก็ได้มันก็ทำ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 เสร็จปุ๊บกำลังจะตักเอาน้ำมันราดหัวหน้าพ่อครัวบอกว่าเดี๋ยวก่อนคว้าเหล้าออกมาเอามาเทใส่จุดไฟไอ้เหี้ยเด็กคนที่ทำครัวเอาตะเกียบมาจิ้มแล้วก็ชิมโอ้อร่อยจังเลยข้างในเย็นข้างนอกร้อนนี่คือเมนูนมเปรี้ยวทอดติดตามได้ในยอดพ่อครัววงจักรพรรดิ
ทำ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  จิ้ม
เอามาจากซีรีส์เลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรามาฟังประวัติสัตว์ยำกันนะคะวันนี้
รัชกาลสมัยฮิโดะ
อุ้ยฮิโดะด้วย
ฮิโดะดู
ฮิโดะเมืองชุนจูของ
อุ้ยคุณโจ
ชุนจูข้ามไปญี่ปุ่นเลยมา
ของ ของประเทศจีนมันจะมีแม่น้ำแบบขวางโจอ่ะเพราะกษัตริย์ชื่อโจไงแม่น้ำมันขวางไว้
เออ
โจเลยข้ามมันไม่ได้ก็เลยตั้งปราสาทไว้แค่ตรงนี้
แล้วไอ้กษัตริย์โจอ่ะ
ทำไป
เออ
มันชอบกินยำฝั่งหนึ่งชื่อกษัตริย์แจ็คชอบกินยำเหมือนกัน
เออ
วันหนึ่งมันแบบไอ้เหี้ยแบบต่อสู้กันอ่ะ
โอ้
เออ
เพราะแย่งชิงยำว่าอันไหนมันยำมันดีกว่ากัน
ยาวอ่าเปรียบเทียบกัน
เออระหว่างโจกับแจ็ค
ไปให้ ไปให้กรรมการดู
เออตัดสินให้หน่อย
เออเพราะยำมันคนละแบบกันไงเออกรรมการออกทีมของโจทีมของแจ็คปุ๊บ
เออตัดสินไม่ได้ เฮ้ย อย่านะบอกคนละยำไม่เอานะ
ก็เลย
<laughs>
เป็นคนละยำ
เอาจริงจริงที่ที่มาของยำมันมันมีแบบอันนี้ซีเรียสเลยคือเมื่อก่อนบ้านไทยเป็นบ้านทรงสูง
แจ้งแม่ง เออ
คนไทยทำกับข้าวบนเรือน
อ่ะใช่ใช่
ทำเสร็จทำเสร็จอาหารเลยโยนทิ้งโยนทิ้งที่มีวันหนึ่งมันมีคนต่างถิ่นมาอาศัยบ้านเขาบอกว่าเออก็ไม่ต้องขึ้นเรือนก็นอนข้างล่างไป
อ่ะใช่เพราะว่าที่บ้านเขา
แล้วก็แบบ ของข้างล่างก็วางเต็มตรงนี้ก็นอนใต้ครัวไอ้นี่เขาก็แบกหม้อแบกไหอะไรมาเต็มเขาก็วางของไว้นะเขาเขาก็เอาหม้อหม้อดินเนี่ยมาลองน้ำฝนกินเนี่ยก็ก็คืออาศัยอยู่ข้างล่างทีนี้ข้างบนเขาก็ทำกับข้าว
วางมีของอะไรมาวาง แต่คนสมัยก่อนต้องลองน้ำ ตอกแตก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 
ทำหมูยอทำอะไรเสร็จหั่นเหลือเสร็จเขาก็กวาดทิ้งมะนาวตกลงมาในหม้อที่มันตั้งไว้อะ
อย่าบอก
เออ
ซึ่งมันอยู่ใต้ถุน
อยู่ใต้ถุน
แล้วบังเอิญคุณเชื่อไหม
ไอ้เหี้ย
เออ
นี่แม่
แม่ครัวเป็นผู้หญิงนี่
เอ้ย
แล้วแล้ว
มันมันมีร่องอยู่อะ
ฝาไม้แม่งห่างขนาดเนี้ยฝาไม้ข้างบนอะไอ้แม่ครัวที่ทำอยู่นะ
เออ เออ
เออ
นั่งเยี่ยวเงี้ย
<laughs>
ไอ้นี่ก็รอรับแบบ
ไอ้เหี้ยนี่ก็มอง
ไอ้ตัดเยี่ยวดิ มึงเยี่ยวดิห้องน้ำไม่ไปเยี่ยวเรา แต่มันอดได้ไหมไอ้สัตว์ พ่อไม่ทำเยี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูอะไรนึกว่าไอ้เหี้ยนี่มัน
เสร็จปุ๊บแม่ครัวก็ทำกับข้าวอะไรมันก็หล่นมานะไอ้นี่เขาก็หม้อรับหมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบบางวันแม่งก็ทำหอยแมงภู่ตกลงมา
เออจ้า ก็ก็ทำอาหารอาหารทะเลแหละ
กุ้งสดห่างกุ้งหมูยงหมูยอมะนาวตกไอ้บางวันเขาก็รอเอ้ยเมื่อไหร่วันไหนพริกจะมาวะ
แล้วน้ำปลา
พริกลงมาน้ำปงน้ำปลา
น้ำปลาเวลาเราใส่หยอดใส่อะไรเงี้ยหยอดกระเด็นออกจากช้อน
เออ ใช่ไหม สุดท้ายไอ้นี่เขาแบบเหมือนจะเอาหม้อมากินน้ำไงแล้วพอมาดูโอ้เฮ้ยเหี้ยเหมือนแม่งลงทุกอย่างแม่งลง
เออ เฮ้ย
เออ
มารวมกันอะไอ้นี่เขาก็มือคนคนแล้วก็ชิมอุ้ยอร่อยก็เกิดเป็นยำขึ้นมาเขาก็เลยกิน
เจอ
กูก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เรื่องจริงเรื่องปลอมอะ
มึง มึงคาดหวังกับเรื่องจริงในรายการทำมาแดก
ประวัติค็อกเทลอะประวัติค็อกเทลบอกว่ามันเริ่มมาจากคนคนหนึ่งอันนี้คือเรื่องซีเรียสเลยนะ
เออ
เหมือนแบบว่ามีความฝันก็แบบไปผับกินเหล้าดื่มอะไรก็เมาเหมือนแบบคนที่ร่วมอุดมการณ์เขาคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วการที่เรามาผับเงี้ยมาทุกวันไม่มีประโยชน์ละเขาเลยคิดไปคนเดียวมันไม่รอดไม่รู้จะอะไรยังไงก็คือพัฒนากันมาเรื่อยจนสุดท้ายออกมาสำเร็จจนทุกวันนี้
กัน
เป็นค็อกเทลขึ้นมา
เพลงคุกเข่าครับ
พี่โอม
ก็เดี๋ยววันนี้มีประวัติไหม
เอาตรงนู้นเลย
มันเกิดมาจากฟุตบอลโลกฟองเก้าแปดมันจะมีขนมชนิดหนึ่งที่ปั้นเป็นวงกลมโดยใช้นมผสมผงช็อกโกแลต
ตัวนี้มันมี อยากไว้แบบ อ่า ไอ้นี่อาจจะเรื่องจริง
กลม
ปั้นไปปั้นไปซึ่งสมัยนั้นไม่รู้ว่าคืออะไรก็ไปวางขายตามตลาด
โอ้
เรียน
ข้างสนามฟุตบอลที่กำลังมีการแข่งฟองเก้าแปดกันอยู่
อ่าโอ้แล้วช่วงนั้นคนเดินเยอะด้วยนะ
เออ
คนก็นึกไม่ออกเฮ้ยตั้งชื่อว่าอะไรดีวะเลยมีเพลงเพลงหนึ่งเข้าหูมาแม่ค้าก็ฟัง
เหมือนฝุ่นจะเข้าตา อ๋อ
go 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 อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรอะไรเอ้า go go
go go go
เป็นเพลงบอลโลกเอาแล้วหนึบกูอยู่ไหนอะ
เนี่ยเป็นผิวสัมผัสมากกว่า
อ๋อจริงๆอ่า
จะเป็นโกโก้อะไรอะไรเนี่ย นี่
วันนี้
มีประวัติใส่ใหม่ไหม
มีอันนี้คือเป็นขนมสมัยก่อนขนมไทยแต่ก่อน
อ่ะอ่ะ อ๋อ
เขาเกิดมาจากคือประเทศไทยมันเป็นอากาศร้อนคือแต่ก่อนไม่ได้มีขนมเขาจะกินเป็นพวกน้ำตาลปึกระหว่างเดินทางจากอยุธยากลับมาเข้ากรุงเทพแต่ก่อนมันเป็นทางมันไม่ค่อยดีแล้วทีเนี้ย
อืม
เขาเขาเรียกว่าเป็นทางขี้ขู่เป็นทางขี้ขู่
อ่ะคุกค่ะไอ้ โอ้ทางเป็นรูปคิตตี้ทางเป็นชมพูมาเลย
ขับรถไปก็ โอเคเข้ามึงแล้วจบจบนาทีไม่งั้นไม่จบไม่สิ้นนะชีวิตอะ
โอเค โอเคโอเคทางที่แบบเขาไปเขาแต่ก่อนเขาฟันป่าฟันอะไรเพื่อแหวกเป็นทางไปเออทางป่าอะไรทีนี้ก็เป็นทางที่ดีขึ้นเป็นดินมีลูกรังมีอะไรทีนี้ก็แบบปวดเนื้อปวดตัว
ถางถางมา อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่โอเคทางเป็นลูกรังเออ
อ๋อเมื่อยมันคุกค่า
รัฐบาลเปิดเส้นใหม่ให้คนไทยก็ step เดิมขายของข้างทางแก๊งวัยเด็กวัยรุ่นหกคน
อ๋อเออ
คิดว่าน้ำตาลปึกน่าเบื่อแล้วลองเอาอะไรไปเล่นให้มัน
อืม ไปลน
ทำละลายทำน้ำตาลปึกละลายแล้วทีนี้แบบแม่งร้อนแม่งสะบัดนิ้วจิ้มสะบัดปุ๊บออกมาเป็นสายเฮ้ยอันนี้มันต้องเรียกขนมว่าอะไร
อ่าทำละลาย อุ้ยโอ้ยเหรอ เออ
มันทำมาจากน้ำตาลมันเป็นสายเลยแล้วเราขายที่ไหนสายใหม่รัฐบาลเปิดให้
เส้น
สายใหม่
สายใหม่
สายใหม่ ประวัติซี่โครงเนี่ยถ้าให้ย้อนตำนานจริงๆนะแพร่มาจากโซนแอฟริกาเหนือ
แถวแอฟริกาเหนือมันก็จะมีชื่อของประเทศของเขา
แยกพหลตรงนั้น
แยกพหลแยกพหลมันจะอยู่นี่
แยกลาดพร้าว
แยกลาดพร้าว
แยกลาดพร้าวไป
แอฟริกาตอนเหนือนะ
ตาซูดานซูดานซอยสาม
โอ้ซูดานมีซูดาน
แต่อย่าขึ้นด่วนนะไอ้เหี้ยแม่งขึ้นอีกสิบห้าบาท
เออมันแพงขึ้นอ่ะมันไม่ไหว
ติดเหมือนเดิม แต่เสียตังค์ให้รัฐบาลติดเหมือนเดิม
พอแล้วพอแล้ว
แอฟริกาเหนือโซนทะเลทรายซาฮาราเขาจะมีชนเผ่าอยู่บาดูอินมันต้องเดินทางกันผ่านทะเลทรายใช่ไหมแล้วทีนี้มันมีอูฐอยู่ตัวนึงขี่อูฐกัน เทนนอกอูฐ
ใช่ใช่ใช่
มีสองนอกนะ
อันนั้นเขาเรียกว่าไว้เก็บน้ำ
แล้วทีนี้ลูกชายหัวหน้าเผ่ามันหิวน้ำเว้ยแม่งไปเอามีดมาฟันนอกอูฐแล้วแบบเกิดเป็นตาน้ำออกมาทุกคนในเผ่าแบบเอาแก้วมาลองกินน้ำจากนอกอูฐอ่ะ
จู
เฮ้ย
ซี่โครงอยู่ไหน
ชื่นใจวะ
ชื่นใจ
กินกันกินกันกินจนนอกยุบกลายเป็นเหลืออูฐนอกเดียว
เออ
อูฐแม่งก็ไม่ค่อยแข็งแรงไง
อูฐมึงก็ไม่ตายนะ
เก็บนอกสุดท้ายไว้อิชิบหายลูกคนหน้าเผ่าแม่งเอาแต่ใจไปฟันอีกนอกหนึ่ง
จะกินให้ได้
หิวน้ำน้ำมันพุ่งออกมา
เออ
อูฐตายทีอูฐตายแล้วทำไง
ตายตูด
ชิบหายแล้วจะทิ้งก็เสียดายในเมื่อตายแล้วก็เอามากินกันแล่มากินกินเนื้อกินเนื้อเสร็จเหลือที่โครงอ่ะอุ้ยนี่กินก็ไม่รู้ว่ามีกระดูกแค่นี้กินได้ไหม
มันกินได้
ไอ้น้องชายของลูกชายหัวหน้าเผ่าอัมมารินี
อ๋อ
อัมมารินีเอาที่โครงเนี่ยเอามาคลุมหัวไว้กันแดดกลางวันร้อนๆเดินมันได้ยินเสียง อยู่ข้างบนมันกลิ่นไหม้
กินไหม
แต่ว่าไม่ใช่ไหม้เหม็นนะ
ไม่อะไร
ไม่หอม
อุ้ย
แสดงว่าเหม็น
เพราะว่าไม่หอม
มาไม่หอม
มันเหม็นอ่ะ
เอ้าที่โครงที่อยู่ข้างบนโดนแดดไงแม่งมันสุกสองอะไรแม่เขาก็เลยลงมาแกะกินกันรูดแล้วอร่อยแม่งก็เลยทำขายแล้วก็กลายเป็นเศรษฐีน้ำมัน
ดูไบไปดูไบเลย
แต่ต่อไปซี่โครงแล้ว
เมื่อไหร่จะได้ซี่โครง
กำลังกันแล้ว
แล้วมึงรู้ไหมไอ้อุดนั้นชื่ออะไร
อเมริกาเนี่ย
ไม่ใช่อุดนั้นชื่อซีซีมันชอบเดินเลี้ยวโค้งซีโค้งซีโค้ง
อันนี้คือทางไหน
มันมันมันเป็นทางที่มาดูไบเหมือนกันแต่ว่ามันมันคนละเส้น
สรุปก็คือเขามาบังแดดแล้วก็กลายเป็นเอ้าอร่อยเฉย
คืออีกที
แต่อูฐชื่ออะไรอูฐชื่ออะไร
อูฐน่าจะชื่อ
เอ็ดรู้เอ็ดรู้อูฐชื่ออะไร
อูฐชื่ออะไร
นี่ไงอูฐเป็นต่ออูฐเป็นต่อ
โอเคไอ้นี่จะสุกแล้วเอาเอาชิ้นนู้นขึ้นมาดีกว่า
ไอ้บ้านั่นมันอูฐเป็นต่อ
ผมรักพี่ว่ะขอบคุณมากเฮ้ยออกไปเลยพวกคุณ
ไอชินประวัติที่โกง
กูไม่มีอะไรไอ้เหี้ยประวัติไข่เจียวเล่าประวัติไข่เจียวให้ฟังหน่อย
ก็คือไข่อ่ะตอนแรกอ่ะมันก็เป็นฟองอยู่ใช่ป่ะทีนี้พวกจักรพรรดิอ่ะมันก็เลยแบบออกออกไปจากเมืองทีนี้พอมันกลับมามันเห็นว่าไข่ไม่เป็นฟองแล้วมันมันอยู่ในกระทะแล้วอยู่ในกระทะเหลืองเลยเหลืองเต็มกระทะเลยเนี่ยไอ้จักรพรรดิก็เลยแบบเฮ้ยไข่เจียวไข่เจียววะไข่เป็นคนเจียวเออลูกน้องบอกอ๋อข้าเองเป็นคนเจียวไข่เนี่ยก็เลยอ๋อก็เลยตั้งชื่อว่าเออไข่เจียวแต่กูได้แค่นี้แหละกูตื่น
ก็คือไข่เป็นคนเจียวทำเพี้ยนไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออโอเคขอบคุณครับฮามาก กูว่าต้องโทรหาสมัครจบไปเลยมาดูซิว่าคุณสมัครมีทางมุกไข่เจียวยังไงนะฮะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ว่าไง
สวัสดีครับคุณสมัครครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการทำมาหาแดกนะครั
บ
เฮ้ยเดี๋ยวผมดีใจจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยผมมีภารกิจให้คุณนะครับคุณสมัครครับก็คือคุณต้องเล่าประวัติไข่เจียวครับ
โอ้โห ไข่เจียวเหรอ
เออ
เออทีเนี้ยมันมีประวัติมันเกิดมาจากญี่ปุ่นก่อน
มันเตรียมใจไว้โดน
ไม่ไม่ไม่จริงๆมันเกิดมาจากไทยไทยโบราณเลยเป็นอาหารแบบชนชั้นสูงเขาคิดเมนูอาหารมาทำแกงทำอะไรทำนู่นทำนี่ทุกอย่างมันก็ใช้กะทิใช้อะไรหมดเลยแต่ทีเนี้ยไข่มันเหลือ
ไข่มันเหลือ
แล้วด้วยความที่แบบทุกๆคนที่เขาเป็นเหมือนคนช่วยอ่ะคนที่เขาช่วยที่เขาแบบว่าเป็น
สนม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 
สนมมาเป็นสนมของภรรยาแบบในตัวภรรยาเขาก็มีสนมเนี่ยในในห้องครัวตรงนั้นอ่ะเจ็ดหมื่นกว่าคนอ่ะในห้องครัวเขาอ่ะ
ห้องครัวมึงหรือสนามบอลเอาเขาไม่กลัวติดโควิดเหรอ
ไม่กลัวไม่กลัวสมัยก่อนไม่มีสมัยก่อนจะมีแต่โควิดเขาแบบดูแลไม่ดีเออ
ต้อง
โควิดไป
เดี๋ยวโควิด
เขาก็เห็นว่าเอ้ยไข่ไก่มันเหลือเขาก็เลยแบบเฮ้ยไข่มันเหลือต้องทำไงเขาก็ถามทุกคนว่าแบบทุกคนเราจะทำไงดีไอ้เจ็ดหมื่นกว่าคนเขาก็แบบนึกไม่ออกเหมือนกันทุกคนก็แบบคุยกันซุบซิบซุบซิบจนแบบเสียงดังมากแล้วก็มีคนนึงแบบแกเอาไข่มาตีใส่ชามมาเรื่อยๆคนคนคนมาแล้ว แกก็ทำใส่กระทะมาแล้วก็เขาก็ทำมาให้คือแบบไข่มันก็ฟูเหมือนทอดขึ้นมาปุ๊บตัวภรรยาคนนี้เขาก็ชิมแล้วเขาเขาก็ถามแม่ครัวคนนี้ว่าอันเนี้ยมันคืออะไรทำยังไงมีชื่อเจ้ามีชื่อเรียกไหมอ่าไอ้สนมคนที่ถามมาก็อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่ารอบๆมันปรึกษากันอยู่ไงเจ็ดหมื่นคนน่ะก็ถามที่นายหญิงพูดว่าอะไรนะไอ้นี่ก็แบบถ้าถามว่าแบบไข่เนี่ยเจ้าทำยังไงเออนี่ก็แบบไม่ได้ยินคุยกันไปคุยกันมาประมาณแบบเจ็ดสิบกว่าชั่วโมงยังไม่มีแบบทีท่าว่าจะเงียบลงด้วยความที่เสียงมันดังมากนายหญิงก็ตะโกนบอกโอ๊ยทำไมมันเจียวจ้าวอย่างนี้ไอตัวสนมแบบอ๋อขึ้นมาเลยเฮ้ยเหมือนได้ยินแว่วๆมาตั้งแต่ต้นที่เขาถามว่าเมนูนี้คืออะไรแล้วก็มาปฏิปต่อคำแบบอ๋อไข่เจียวเพราะว่ามันมาจากคำว่าไข่เจียวจ้าวก็เลยกำเนิดขึ้นมาเป็นไข่เจียวจนทุกวันนี้เพราะมันก็เพี้ยนเสียงออกเสียงตัดคำมาเรื่อยๆ
แล้วแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดหมื่นคนไปไหนอะ
ตายหมดแล้ว ติดโรคกันเจอก็ติดโควิดกันหมดแหละ
ไม่มาคุณได้บอกประวัติของทุกอาหารหรือเปล่าเนี่ย
พยายามแบบคิดกันหลายรอบแล้วกูก็เลยเชิญมาเพราะมึงรู้ประวัติป๊อปคอร์นจริงๆ
มันคือเกิดในช่วงสมัยที่เริ่มมีโรงหนังมาแล้วประมาณหนึ่งเขาจะเน้นนิยมกินมันฝรั่งทอดกันความนิยมในการกินขนมไปดูหนังไปเนี่ยมันเขาบอกว่าให้อรรถรสมากขึ้นในการดูหนัง
ทำให้เราไม่หลับทำให้เรามีความ active มากขึ้นตื่นตัวตาตื่น
ถูกต้อง
แล้วสามารถดูได้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้
ใช่เขาก็จะ
ผู้ใช่หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ข้าวโพดเนี่ยมันเยอะในรัฐเออ
โอไฮโอ
โอไฮโอไฮโอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็เลยคิดทำให้มันร้อนทำให้มันสุกพอคั่วในกระทะเนี่ยมันก็เริ่มแตกออกมาเป็นข้าวโพดคั่วแล้วก็ลองชิมดูปรุงรสชาติดูก็กลายเป็นข้าวโพดป๊อปคอร์นข้าวโพดคั่วมาจนทุกวันนี้ คือจริงๆอ่ะประวัติแซนด์วิชเนี่ยมันเกิดขึ้นจากนักเรียนมัธยมปลายกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าแซมนายแซมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาจากประเทศออสเตรเลียเขาก็เข้ามาที่ประเทศไทยและตอนนั้นประเทศไทยเนี่ยอาหารประจำกลางวันเลยก็จะเป็นข้าวราดแกง
ทองหยอด
ไข่พะโล้ในถาดหลุมทีนี้แซมก็เลยรู้สึกอยากกินอาหารพื้นบ้านของเขาเป็นขนมปังประกบกับแฮม
อ๋ อแซมมาจาก
แฮมเบอร์เกอร์จริงเขาเรียกแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
เป็นแฮมเบอร์เกอร์อะไรงั้นไปเสร็จปุ๊บแซมก็เลยเอามาลองทำกินที่โรงอาหารทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นอาหารยอดฮิตระบาดไปทั่วประเทศทั่วกรุงเทพทั่วอะไรเลย
เออ
จนเขาต้องขนานนามว่าเป็นขนมแซมและแซมเรียนสายวิทย์
เพราะเวลาพูดแซมอ่ะมันมีหลายแซมมากไอ้แซมห้องไหนแซมแซมที่เรียนศิลป์หรือเปล่า
แซมแซมที่เรียนสายวิทย์ตอนแรกเป็นชื่อขนมแซมสายวิทย์แซมวิทย์แซมวิทย์แซมวิทย์เรียนสั้นก็เลยแบบว่า
แซนด์วิช
เงี้ยสั้นมาก
สั้นมากแซน
ก็เลยไปชื่อ
แซน
ขนม
ขนม
ก็กลายมาเป็นขนม
แซนด์วิช
แซนด์วิช
ในปัจจุบัน
ไปแน่
ไดฟุกุเนี่ยมีใครรู้ประวัติบ้างมันต่างกับโมจิไงเอา
ไม่รู้เลย
แต่คิดไปแล้วเวงมึงคิดอยู่
ต้องถามคนนี้ดีกว่าสมัคร
เออเฮียจริง
ลองถามชินดิ
อ่ะชินไดฟุกุประวัติมันเป็นไงนะ
มันเป็นเครื่องรางมาก่อนวันก่อนนะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ไปแล้วคือรถคว่ำแล้วมึงไม่ได้ไปไม่เอานะไอ้ที่คว่ำแล้วแล้วมึงไม่ได้ไปไม่เอานะ
ความเราเนี่ยมุกกูความเลยสัตว์
ก็มึงเล่าอยู่เล่าก่อนที่จะถ่ายมึงเล่าเสร็จปุ๊บ
มันก็ต้องซ้อมป่ะวะ
ใจคือแบบเอ้ยมึงจะมุกนี้จริงเหรออะไรเงี้ย
แต่ว่ามึงรู้
คือมันจะมีอ่าลัทธิอะไรเป็นแบบศาสนาเซนลัทธิเซนนี่คือแต่ก่อนเนี่ยถ้ามุดแบบถ้าย้อนไปสมัยอิคิวซังอิคิวซังนี่คือเป็นต้นแบบของการที่เอาเกี่ยวกับศาสนาอะไรเงี้ยมาทำให้คนเนี่ย
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายและทีนี้คือเขาก็ทำขนมชนิดหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยแป้งสาลีนี่คือมันมันมันเยอะมากแป้งข้าวเหนียวที่มันเป็นข้าวญี่ปุ่น
มันขำได้กูจะได้ตาม เหี้ยก็นั่งอยู่ขำ
เพราะกูวางมาก็ยังไม่มี
เออกูว่าต้องถามก่อน
กูมองหัวมันหรือเปล่า
เออก็
แป้งสาลีเยอะมาก
เขาเอาแป้งสาลีกับแป้งข้าวเหนียวที่เป็นของญี่ปุ่นน่ะมันเหลือมันจะเหลือก้นหม้อแล้วเขาก็ใส่น้ำเติมไปเติมไปจนแบบ
เติมไม่
เติมคือตอนแรกคือจะทำเป็นข้าวต้ม
อ๋อจะแดกข้าวต้มกัน
จะแดกข้าวต้มกันแต่ทีนี้พอใส่ใส่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเฮ้ยข้าวมันฟูเพราะว่าคนเนี่ยในบ้านคือเวลาคนมันเยอะมันตักตักอ่ะมันก็เหมือนไปกวน
กวนกวน
ไปกวนแป้งกวนแป้งมันก็กลายเหนียว
เหนียว
เหนียวเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันฟูนี่
มันฟูนี่
มันฟู
ไอ้เหี้ยตกใจ
มันฟูนี่
มันฟูนี่
แล้วมันก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะเราทีนี้เขาก็เลยแบบว่าเขาไปเอาไปเอาถั่วแดง
ทำอะไร
ทำไมอ่ะทำไมต้องเอาถั่วแดง
เออ
มันเหลือที่โต๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไก่ไม้ไก่มือ
คือคือถั่วแดงเนี่ยมันเป็นขนมที่เขาเนี่ยเอาไว้ใช้ไม่ว่าจะเอาไว้ในขำหัว
ไอ้เรื่องขำอะไร
โทษทีโทษที
คือเขาจะใช้ไว้ในเอาในไส้พวกแบบโดรายากิอะไรเงี้ยเขาจะเอาไปยัดในไส้ขนมทุกอย่างและและที่บ้านมันมีอยู่เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเป็นคนที่ทำเกษตรกรรมที่เกี่ยวกับพวกถั่วเหลืองอย่างเดียวเลย
อืม
อ้าวทำถั่วเหลืองแล้วมีถั่วแดง
ไปชุบสี
อ๋อ
เพราะแต่ก่อนน่ะถั่วแดงมันแพง
ก็เลยเอาถั่วเหลืองย้อม
ย้อมอันนี้คือความรู้นะ
เออ
เอาไปย้อมให้เป็นถั่วแดงเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เอามาบดเอามาบดทำเป็นน้ำเต้าหู้ก่อน
อ้าวไม่ไม่บดไม่บดแล้วค่อยผสมสีอ่ะมันจะง่ายกว่าไหม
และพวกกาก เอาไปทำทำน้ำเต้าหู้ขายก่อนเพราะว่ามันจะทำมาจากถั่วเหลือง
แล้วสีไม่หลุดเหรอ
อ่า เออ
แล้วก็มาย้อมไง
อ๋อมาย้อมอีกรอบนึง
อ๋อ
ย้อนแต่เพี้ยสองรอบ
ใช่
เอาน้ำเต้าหู้มาย้อมแดงมันแดกเป็นนมเย็นเหรอ
<laughs> นี่มันยังงงเลย
แล้วทีนี้เนื้อ
มันยังงงเลย
กินนมเย็น
อ๋อ
แล้วทีนี้เนื้อ
เนื้อ
มันก็จะเป็นแดงๆ
แดงแดง
เขาก็ไปใส่น้ำตาลไปเคี่ยวไปอะไร
ทำไมต้องใส่น้ำตาลทำไมไม่ใส่โชยุคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาบ้าโชยุ
มันเป็นของคาว
อ๋อเป็นของคาว
มันเป็นของคาว
มันเป็นของคาวต้องใส่น้ำตาลมันจะได้เป็นของหวาน
อ๋อเขาเลยใส่น้ำตาลเข้าไปซึ่ง
ทีเนี้ยเจ้าของคนที่ทำไอ้เนี่ยไอ้ใด
ไอ้ได
อ๋อ
ได
ไดไดฟู
ไดซึเกะอะไรมาแล้วมัน
ไดหมึกไดหมึก
ไอ้เหี้ยชาวมง
ได
ไอ้ไดหมึกเนี่ย
เออ
คือมันไปทำถั่วแดงตรงนี้เสร็จปุ๊บ
ปุ๊บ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 
แล้วมันก็เฮ้ยเฮ้ยมีข้าวเหนียวคนนี้อยู่
ทำไงแดกคู่กันเออแดกคู่กันซะนะ
มันฟูจังเลย เอ้ยแดกคู่เลย
ไดฟู
ยังยังไม่มีคำว่าไดฟูเลยไม่เกี่ยวนะไอ้จริงจริงชื่อจริงชื่อกัน
ยัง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 ไม่แยกกันเลย
ไดหมึก
ไม่ได้เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวนะ
การตั้งชื่อนี้นะ
ไม่ได้ยินไว้นะไม่ได้บอกว่าฟูฟูฟูแล้วจะเอาคำว่า
ไดหมึก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฟูมาใส่ไม่มี
โอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทีนี้มันก็เอาถั่วแดงที่ชุบสีเนี่ยใส่เข้าไปในแป้งเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ปั้นปั้นปั้นเฮ้ยมันก็เฮ้ยสวยจังเลยทีนี้มันก็เดินเดินไปเสร็จปุ๊บหกล้มหกล้มไปที่ใน
บุ๊
หกล้ม
ในถุงแป้ง
เออ
ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยเปื้อนแล้วอะมันก็ปัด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 ใหญ่เลย
ปัดออก
เออ
ปัดปัดปัดมันคือแป้งไง
เออ <laughs> เดี๋ยวทำไมอ่ะ
คือมันก็ปัดปัดปัด ทีนี้ก็แบบเฮ้ยมันดูน่ากินจังเลย
เออ
เออ
มันก็เดินเดินเดินถือก้อนเนี้ยเดินเดินเดินมาที่ตลาด
ใช่
มาที่ตลาดเสร็จปุ๊บมันก็กัดไปคำหนึ่ง โหยแววตาแม่งเปล่งประกายเลยแม่งกัดเสร็จปุ๊บ
ทำไมอ่ะเพราะอร่อยเหรอ
เปล่งประกายเสร็จปุ๊บแม่งมองมอง
ลิ้นกัดลิ้นเด็กอะไรก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่กัดลิ้นด้วย
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องนี้เลย
เหี้ยคนมันอินอยู่
กัด กัดเสร็จปุ๊บแม่งมองมองแบบมองเหลือบตาขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วแม่งก็พูดมาสามคำ
เออ
ว่า
อร่อยจัง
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 ใช่
ใช่
อร่อยจังแล้วแม่งก็เฮ้ย มองขึ้นไปอย่างเงี้ย ไดฟูกุ
เอา
ก็พูดออกมาเลย
มันคือคำอุทานเหรอ
และเหี้ยเกี่ยวเหี้ย
มันอ่านป้าย
อ๋ออ่านป้าย
อ๋อ ชื่อร้าน
มันเป็นร้านที่ขายขนมอันนี้
อ๋อร้านที่ขายแล้ว
ไอ้เหี้ยเขามีอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ใช่
ไอ้ไดหมึกเหี้ยอะไรไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
ไอ้เกียว
เฮ้ย
เอออย่าไปบนดิ
มันเป็นการเล่าที่ชั้นเชิงต่ำมากนะ
เอออย่าไปบนดิ
ในการแบบไปวางหินไปวางหิน
เออโอ้มันด่าเราทุก อี พี เลยเพราะเราทำกันมาตลอดเลย
โดนโดนทุกอัน
มองป้าย
เออ
ย้อนย้อนกลับไป
แต่ของแม่งก็คือเหนือชั้นมากไดฟุกุเพราะว่าชื่อป้ายแล้วร้านแม่งมีอยู่แล้วคือไม่รู้ประวัติคืออะไรประวัติคืออะไรไม่รู้ด้วย
มีอยู่แล้ว แค่เดินมาเจอ
แค่เดินมาเจอร้านก็เลยมาเป็นที่มาของ
ไม่ได้เป็นที่มาด้วยอันนี้เล่าให้ฟัง
ไม่เกี่ยว
ว่าไอ้ที่เนี่ยมันทำเป็นเหมือนกัน
อ๋อมันก็ทำเป็นเหมือนกัน
เพราะที่ญี่ปุ่นเขาทำมานานแล้ว
อ๋อ
แล้วเจอป้ายร้านที่ไหน
ใช่
ที่ญี่ปุ่น
ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติจะเข้าเนื้อหานะครับคุณกดมาตรงที่ตัวเลขได้เลย
กดข้ามไปที่